โครงการพัฒนาคลองเปรมประชากร เป็นโครงการที่รัฐบาลจัดทำขึ้นตามพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้มีพระราชปณิธานให้ประชาชนทุกหมู่เหล่ามีคุณภาพชีวิตที่ดี และมีพระราชประสงค์ให้ทุกหน่วยงานช่วยกันขับเคลื่อน ร่วมมือกันพัฒนา ดูแล เพื่อสร้างชุมชนให้มีความสามัคคี สร้างจิตอาสาในการอนุรักษ์คูคลอง มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และเป็นชุมชนที่เข้มแข็ง ไปติดตามได้ในสารคดีพระมหากรุณาธิคุณค่ะ
คลองเปรมประชากรเป็นลำคลองสายหลักหนึ่งในเก้าคลองที่ช่วยระบายน้ำในเขตกรุงเทพมหานคร แต่ปัจจุบันมีสิ่งปลูกสร้างรุกล้ำลำคลองเป็นจำนวนมาก ทำให้การระบายน้ำในคลองไม่มีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังมีการทิ้งขยะและสิ่งปฏิกูลลงในคลองทำให้เกิดปัญหาน้ำเน่าเสีย และเมื่อฝนตกทำให้เกิดน้ำท่วมกรุงเทพมหานคร จากปัญหาดังกล่าวพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยในชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนที่อาศัยบริเวณริมคลองเปรมประชากร เพื่อให้ทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดี จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานนำจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ และประชาชนจิตอาสาลงพื้นที่ทำกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปัจจุบัน โดยได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการร่วมกันแก้ไขปัญหาดังกล่าว เช่น การขุดลอกคลอง เก็บขยะและสิ่งปฏิกูล ปล่อยจุลินทรีย์ลงน้ำเพื่อบำบัดน้ำเสีย และปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณริมคลองเปรมประชากร ทั้งนี้เพื่อสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการพัฒนาคลองเปรมประชากรให้ดียิ่งขึ้น รัฐบาลได้จัดทำแผนแม่บทโครงสร้างพื้นฐานระบบคลองและการพัฒนาชุมชนริมคลองเปรมประชากร เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนในพื้นที่ชุมชนและเมือง พัฒนาด้านการเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำ โดยออกแบบวางผังพื้นที่ริมคลองให้องค์ประกอบต่างๆมีความสอดคล้องกัน เช่น การพัฒนาที่อยู่อาศัย การเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำ การจัดระบบสาธารณูปโภคและผังเมือง การปรับปรุงภูมิทัศน์ การพัฒนาพื้นที่เศรษฐกิจชุมชน อีกทั้งยังมีแผนพัฒนาจุดเชื่อมต่อขนส่งสาธารณะ ล้อ รถยนต์ ราง รถไฟ รถไฟฟ้า เรือ ทางจักรยาน และแผนพัฒนาการท่องเที่ยววิถีชุมชน เป็นต้น คลองเปรมประชากรที่จะพัฒนามีความยาว ห้าสิบจุดแปด กิโลเมตร อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ยี่สิบสองจุดแปด กิโลเมตร ในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี ยี่สิบ กิโลเมตร และในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แปด กิโลเมตร ระยะเวลาดำเนินการระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยเป็นคลองที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ขุดขึ้น เพื่อประโยชน์สองประการ คือ ช่วยร่นระยะทางการเดินทางระหว่างกรุงรัตนโกสินทร์กับกรุงศรีอยุธยาให้สั้นลง และขยายพื้นที่การเพาะปลูกเข้าไปในบริเวณที่คลองตัดผ่าน ซึ่งเดิมเป็นป่ารกชัด เต็มไปด้วยโขลงช้างเถื่อน จนไม่มีใครกล้าเข้าไปอยู่อาศัย โดยมีชุมชนเข้าร่วมโครงการพัฒนาคลองเปรมประชากรทั้งหมด หกพันสามร้อยแปดสิบหก ครัวเรือน ซึ่งอยู่ในเขตจตุจักร เขตหลักสี่ เขตดอนเมือง รวม สามสิบสอง ชุมชน และ หก หมู่บ้าน ในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี สำหรับช่วงกรุงเทพมหานคร ตั้งแต่คลองผดุงกรุงเกษมเขตดุสิต ไปสิ้นสุดที่เขตดอนเมือง มีการพัฒนาและปรับปรุงหลายอย่าง อาทิ การก่อสร้างเขื่อนริมคลองเปรมประชากร ป้องกันปัญหาน้ำท่วม การรื้อย้ายบ้านรุกล้ำเดิม และวางผังจัดระเบียบที่อยู่อาศัยใหม่ ด้วยการก่อสร้างบ้านมั่นคง แบบบ้านหนึ่งชั้น ขนาด สี่คูณเจ็ด ตารางเมตร แบบบ้านสองชั้น ขนาด สี่คูณเจ็ด ตารางเมตร และขนาด ห้าคูณห้า ตารางเมตร พร้อมระบบสาธารณูปโภคต่างๆ โดยมีการเว้นระยะสำหรับพื้นที่ส่วนกลาง มีพื้นที่สีเขียว ท่าเรือ ทางจักรยาน ทั้งจะมีการสร้างศูนย์เด็กเล็ก ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ ศูนย์ฝึกอาชีพ ศูนย์การเรียนรู้ ลานกีฬา และการก่อสร้างอุโมงค์ระบายน้ำ และโรงบำบัดน้ำเสีย ชุมชนประชาร่วมใจสอง เขตจตุจักร มี หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ครัวเรือน ถือเป็นชุมชนแรกที่ร่วมใจกัน รื้อบ้านออกจากแนวคลอง เพื่อให้รัฐบาลดำเนินการพัฒนาคลองเปรมประชากรทั้งระบบ โดยทำสัญญาเช่าที่ดินราชพัสดุจากกรมธนารักษ์อย่างถูกต้อง เปลี่ยนสถานะจากผู้บุกรุกเป็นชุมชนที่เช่าที่ดินอย่างถูกกฎหมาย
เราเห็นบ้านแล้วเราก็ดีใจมากเลยดีกว่าเดิมมากความเป็นอยู่แบบผิดผิดเดิมอ่ะผิดกว่าเดิมเยอะเลยอ่ะเห็นแล้วก็ดีใจอยากได้ ก็ดีใจมากที่เราตัดสินใจถูก และตอนนี้เราก็จะต้อง เสียค่าเช่าจ่ายประมาณยี่สิบปี เดือนละ สองพันแปดร้อย สองพันแปดร้อย ประมาณยี่สิบปีอะค่ะเราก็ดูแล้วเออน่าจะไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ความเป็นอยู่ของเรามันดีขึ้นกว่าเดิม ก็เลยชอบอะค่ะคือแบบไม่รู้จะพูดยังไงก็ตื้นตันใจที่ท่านยังแบบว่าทรงห่วงประชาชนอะไรอย่างเงี้ย พูดไม่ออก แบบดีใจที่แบบไม่คิดว่าตัวเองจะได้ หรือว่าจะต้องแบบ ไปอยู่ตรงอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบ พูดไม่ไม่ถูก ใช่ค่ะด้วยพระมหากรุณาที่ท่านแบบทรงเป็นห่วงประชาชนยังนึกถึง พวกเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่นึกถึงความเป็นอยู่ของเรา ทำให้เราได้แบบมีบ้านดีๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ